สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูช่างเราทาสีนะครับ ตอนนี้จะวาดลายไม้สดๆให้ดูกันไปเลยนะครับ ตอนนี้กำลังลงบริเวณที่เป็นเป็นจุดตาไม้นะครับ นี่ครับ ลงจุดตาไม้ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่เราจะมาดูว่าการวาดหน้าตาไม้บน ที่นั่งจะวาดอย่างไรครับ เราดูใกล้ๆชิดๆแบบนี้เลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ตัดขอบของลายไม้ครับ ให้เป็นเหมือนเปลือกของไม้ครับนี่ครับ ขั้นที่หนึ่งครับ อ่าตัดให้ครบเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับ เราวาดกันสดๆให้เห็นแบบนี้กันไปเลย
Wow.
เป็นยังไงครับ สดใสสีสวยงามแบบนี้กันเลย นะครับ ไม่มีการร่างแบบครับ มีแต่ handmade อย่างเดียวครับ นี่ครับจุดที่หนึ่งครับ ผิวไหวเหนือสายน้ำครับ ตาน้ำเราเป็นแบบนี้ตาไม้ไปเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ เหมือนทำดูง่ายๆนะครับ นี่คือทักษะและก็ skill ที่เกิดขึ้นจากการทำงานนะครับ นี่ครับวาดแบบนี้ครับ อารมณ์ศิลปินมาเต็มครับแบบนี้ครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำตาไม้ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับตาไม้ครับอ่าดูแบบนี้ก็เหมือน ทำทั่วๆไปครับอ่าดูทีนี้ของจริงครับ มันจะมาเป็นตาไม้ได้อย่างไรครับ นี่ครับ เนียนครับ เนียนไปแล้วครับอ่าเดี๋ยวเราปรับมุมมองอาจจะมองสีไม่ค่อยชัดครับ นี่ครับก็ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาดูที่โรงงานได้นะครับ ตัวนี้เป็นโรงงานนะครับ ร้านไพจิตรเฟอร์นิเจอร์นะครับ อ่า นี่ครับ สวยงามกันแบบนี้เลยนะครับ ตัดตาไม้แบบนี้ครับ แล้วก็ลากสีครับทีนี้ครับ นี่ครับ อ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็รูปเป็น ไม้แล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ
นี่คือสีส้มที่แห้ง
นี่ครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนมุมครับ มันสะท้อนแสงครับ จะให้ทุกท่านได้เห็นกัน ชัดๆ เห็นเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นเป็นแก่นไม้แล้วครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ สวยไหมครับ วาดกันสดๆ ไม่ปิดบังอำพรางกันเลยครับ อยู่ที่เขาเรียกว่าจินตนาการของแต่ละท่านนะครับ ว่าวาดมาแล้วจะเป็นสีอย่างไร สุดท้ายครับ เราก็จะมาตัดที่ ตัวท่อนไม้ครับ นี่ครับ เป็นตาไม้แบบนี้ครับ สวยงามกันแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ต้องโค้งนะครับ นี่คือจินตนาการการตัดไม้มาแล้วก็ผ่าเป็นท่อนก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ครับ สวยงามครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้กันไปเลยครับ อ่าครับ นี่ครับวันนี้มีเด็กมาฝึกงานด้วยนะครับหนึ่งคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาอุดหนุนได้ครับที่ร้านไพจิตรเฟอร์นิเจอร์ครับ อุบลราชธานีขอบคุณครับ
เนี่ยมันตามาก